ให้ผมมองนะ ผมว่ามันเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆเลยแหละแล้วก็เป็นการเปิดนวัตกรรมที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักด้วยซ้ำไปนะครับ ก็จริงๆแล้วพี่มีพื้นฐานทางด้านไฮโดรมาก่อนแต่มาเจอวันนี้ปุ๊บเนี่ยเลยดูว่าเออสิ่งที่เรายังไม่รู้เนี่ยมันมีอีกนะแล้วก็ที่ได้มาดูวันเนี้ย ก็จะ คิดว่ามันเป็นเรื่องที่จะเปิดให้พี่เห็นนวัตกรรมที่ทางเนี้ยได้สร้างอะไรไว้เนาะแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าจะต้องเอาไปปรับปรุงในงานที่พี่ได้เจอมา หลายๆเรื่องเลยล่ะ
เริ่มจาก ครั้งแรกที่เดินเข้ามาก่อนนะครับ ก็น้องๆก็ต้อนรับดีมากนะครับอันนี้ต้องชื่นชมเลยแล้วก็ มีของกินเล่นด้วย <laughs> ส่วนเนื้อหาความรู้เองก็ ที่ชอบสุดนะครับฟังในห้องก็ มันไม่เท่ากับที่ได้เดินไปดูของจริงอันนี้คือไฮไลท์ หลายๆที่ ก็เคยอบรมมานะครับแต่ไม่มีของให้ดู ก็เป็นทฤษฎีจะเป็นหลักนะครับเรียนออนไลน์ก็เคยทำมาแล้วแต่ว่ามาดูของจริงมันจะเห็นชัดกว่าตรงนี้คือเป็นสิ่งที่ดี นะครับ
โดยรวมความรู้ค่อนข้างดีครับทางอาจารย์แต่ละท่านและวิทยากรแต่ละท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ผ่านการทำมาจริงเลยนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของ Plant Factory หรือในเรื่องของ Artificial Light นะครับก็จะเห็นภาพและมีความเข้าใจถึงกระบวนการทำงานการเจริญเติบโตของมันแต่ว่าต้องเน้นครับว่าคอร์สนี้เขาเป็นเน้นในเรื่องของการทำความเข้าใจของ Plant Factory ไม่ได้เป็นการทำตลาดหรือการทำอะไรก็เลยคิดว่าเป็นการบรรยายที่ค่อนข้างตรงกับหัวข้อครับ
คือได้เรียนรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับด้าน Innovation นวัตกรรมใหม่ๆในเรื่องของการเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรด้วย ซึ่ง เทคโนโลยีตัวนี้เองก็คือในไทยเองบางคนก็ยังไม่รู้จักอย่างเราได้มาอบรมตรงนี้เราก็ได้มีองค์ความรู้ตรงนี้ด้วย ในอนาคตถ้าเรามีโอกาสได้ทำเราก็สามารถนำองค์ความรู้ตรงนี้ค่ะ สามารถไปนำประกอบเป็นอาชีพต่อไปเสริมได้ต่อไปค่ะ ก็เรื่องที่ชอบนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ ระบบ ปลูกพืชโดยใช้แสง LED อะค่ะก็ทำให้เราได้รู้ว่า แสงเนี่ยหลอดไฟเนี่ยมันค่อนข้าง sensitive มีรายละเอียดที่ค่อนข้างลึกซึ้ง ซึ่งเราก็ต้อง เข้าไปหาข้อมูลอย่างจริงจังว่าพืชแต่ละชนิดน่ะมีความต้องการแสงที่ไม่เหมือนกันเราก็ทีเนี้ยเรามารู้ตรงเนี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าถ้าเราจะไปปลูกพืชชนิดอะไรต่อไปอย่างเงี้ยเราอยากให้ได้ผลผลิตที่ดีและมีคุณภาพเราก็สามารถที่จะจัดการใช้แสงนั้นให้เหมาะกับพืชชนิดนั้นต่อไปค่ะ
ก็ภาพรวมเนาะ
จริงๆภาพรวมทั้งหมดเลยครับ
ภาพรวม
<laughs> ไม่มีที่
ก็น่าสนใจเป็นทุกหัวข้อ
มัน ทุกหัวข้อครับ
ตอนเดินดู
อ่า
ตอนเดินดูมันเหมือนกับเป็นการ ทบทวนแล้วก็เอ้ยได้มาเห็น
ได้เห็นของใหม่
ครับ
ชอบหมดครับ แต่ว่าที่พิเศษหน่อยก็จะเป็นตอนที่เดินเยี่ยมชม เพราะว่าคิดว่ามันเป็นสถานที่ที่ ไม่ได้เปิดให้ใครเข้าไปดูง่ายๆครับ แล้วก็เป็นการเห็น Plant Factory ที่ อาจจะเป็น plant แรก ๆ ในเมืองไทยอะครับนะครับ ที่มีโอกาสได้เห็น ก็คิดว่าทางบริษัท Civic น่าจะค่อนข้างมีความพร้อมในการจัดงานนะครับ แล้วก็เรื่องที่จัดสัมมนาเรื่องนี้อย่างวันนี้ที่มาก็ค่อนข้างตรงประเด็นแล้วก็มีอยู่ในความเชี่ยวชาญของทาง Civic Media อยู่แล้ว เลยคิดว่าถ้ามีงานน่าจัดอีกก็คิดว่าน่าจะค่อนข้างดีมากเหมือนกันครับ
โอ้
แน่นอนครับ100% 100%ก็เสริมอีกนิดนึงก็คือจริงๆเราถ้าให้พี่มองเนาะหัวข้อที่เราอาจจะเพิ่มมาก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์จุดเสี่ยงอะไรพวกนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับระบบที่เราทำทั้งหมดเนี่ยครับมันก็จะครอบคลุมเลยทีนี้มันเวลาเรามาดูกันอีกทีนึงปุ๊บแล้วก็ทั้งคนปฏิบัติเองหรือว่าแขกที่มาดูศึกษางานเนี่ยเขาก็จะเห็นภาพรวมละแล้วเราก็จะมีประสบการณ์ที่มากขึ้นด้วยจาก2-3 ปีที่เราได้ผ่านมาเนาะ นั่นแหละตรง
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้เสริมก็คือหมายว่าเรื่องของการตลาดนะฮะก็คืออยากจะให้ลงลึกเรื่องของการตลาดให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นกว่านี้นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วในเชิงของเทคนิคเนี่ยผมว่าทางนี้เป็นมืออาชีพอยู่แล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่จะทำเป็น up scale ขึ้นไปเป็น business เนี่ยมันจะต้องมีรายละเอียด ยังไงบ้างอะไรเงี้ย